สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครัวสบายสไตล์บ้านทุ่งนะครับ วันนี้ผมจะทำเมนู นี่ครับ แกงบวบครับ เป็นบวบหอมนะครับ บวบหอมนะครับ แกงมะบวบนะครับ ภาษาเหนือ นี่ก็จะเป็นพริกครับ เครื่องพริกแกงนะครับ ก็จะมีกระเทียม หอมแดง นี่เป็นพริกสดนะครับพริกขี้หนูสวน แล้วก็กะปินะครับ แค่นี้ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือปลาร้าครับ ปลาร้านะครับ เราจะเป็นใช้เป็นปลาร้าน้ำครับ ใส่หมูครับ หมูนิดหน่อยนะครับ ลงมือทำกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ต้มน้ำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมา หั่นหมูก่อนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชายที
หั่นหมูเรียบร้อยครับ ระหว่างเรารอน้ำเดือดนะครับ เราก็จะมา ปอก บวบกันครับ เอาละครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่หมูลงไปครับ เราจะตุ๋นหมูไว้ก่อนนะครับ หั่นบวบนะครับ เป็นแท่งๆ แท่งยังไงก็ได้ครับ นี่ครับ บวบเราก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการตำพริกครับ นี่เราก็ล้างมาแล้วนะครับ ใส่ทั้งหมดลงไปในครกเลยครับ เครื่องพริกของเราครับ เกลือใส่ลงไป น้ำปลาร้านะครับ ใส่ไปกับน้ำพริกเลยครับ แล้วครับ ตอนนี้น้ำพริกเราก็ตำเสร็จเรียบร้อยครับ หมูเราก็ตุ๋นมา ประมาณ10 นาทีแล้วนะครับ เราก็ จะมาใส่น้ำพริกครับ ใส่น้ำพริกลงไปแล้วครับ นี่ครับน้ำพริกลงไปแล้วครับ แล้วก็น้ำพริกเอาน้ำ แกงนะครับ มาคนๆในครกลงไปด้วยนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ บวบลงไปเลยครับ ล้างมาเรียบร้อยครับ ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูครับ หลังจากนี้ผมก็จะทำอีกเมนูนะครับ ทอดไข่นะครับ ใส่ยอดชะอม ทอดไข่สักพักละครับ อันที่แข็งมันก็ตัดออกนะครับ แข็งมันก็ตัดออกนะครับ เอาแต่เฉพาะอ่อนๆนะครับ ตอกไข่ใส่เลยครับ ประมาณ3ฟอง ปิดแก๊สตัวนี้เลยครับ นี่เป็นทอดไข่นะครับ เห็นไหมครับนี่กระทะหนึ่งนะครับ จะเป็นทอดไข่นะครับ นี่เป็นบวบหอมของเราต้มไว้ก่อน ให้มันสุกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้แล้วนะครับ บวบเริ่มจะสุกแล้วนะครับเอามาชิมรสชาติดูครับ ชิมรสชาติดูก่อนนะครับ หวานมากครับ ต่อไปเราก็จะใส่ผงนัวไปนิดหน่อยครับ นี่ครับผงนัวนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แกงบวบเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ บวบหอม ปิดแก๊สเลยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ บวบหอมนะครับ แกงบวบหอม ง่ายๆครับ ตามสไตล์ครัวบ้านทุ่งครับ ปรุงรสครับ ปรุงรสดีอย่างเดียวก็ได้ครับ นี่ครับรสดีลงไปครับ อย่างนี้ครับ ตีเลยครับตีไข่ครับ นี่ครับ ตีไข่ครับตีไข่ ตีให้เข้ากันนะครับ น้ำมันร้อนแล้วนะครับ เราก็จะไข่ลงไปครับ ทีละครึ่งครับ ทีละครึ่งนะครับ พยายามหมุนกระทะนะครับ หมุนไข่ครับหมุนไข่ แล้วก็พลิกไข่ครับ นี่ครับ พลิกมาอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวกรองออกเลยครับ น้ำมันมันออกก่อนนะครับน้ำมันไม่พอครับ ครับต่อไปชุดที่2ครับลงเลยครับ แล้วเราก็พลิกครับ กลับไข่ครับ กลับอีกด้านนึงครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็จะเห็น ชะอมเยอะหน่อยนะครับสวยงาม เสร็จเรียบร้อยครับ ทอดไข่ชะอม สวยงามไหมครับเพื่อนๆ หน้าตาครับดูครับดูครับ นี่ทอดไข่ชะอมนะครับ แกงบวบนะครับ ไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ มีเมนูอะไรก็จะพยายามนำมาเสนอนะครับ มาแนะนำ ลองมา สรรหามานะครับ อยากให้ ท่านผู้ชมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องครัวสบายสไตล์บ้านทุ่งด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องครัวสบายสไตล์บ้านทุ่งนะครับ ด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับผมครับ